เพราะนั้นตัวนี้จองแค่ร้อยเดียวเป็นเจ้าของเจ็ดที่นั่งง่ายๆ แต่ก็ต้องถามว่าซื้อที่ไหนดีต้องที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง ข่าวด่วนรถครอบครัวจองร้อยเดียวประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นแถมฟรีให้ทันที จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีน้ำมันเต็มถังดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดสนใจติดต่อตอนนี้ได้เลย ตัวนี้ครับ FORTUNER สองจุดสี่ V รถปี สองพันยี่สิบ โคตรสวยสภาพนางฟ้า เหมือนว่าผู้หญิงในอดีตการที่มีเสน่ห์กับชาติมาเกิดอยู่ในที่ปฏิพัทธ์ออโต้ณตอนนี้ มือสองอะ ป้ายแดงล้านกว่า แต่เราไม่ขาย เราจะขายในราคาที่ถูกกว่านั้น เราจะขายในราคาที่น่าใจหาย เราจะขายในราคาที่น่าตกใจ ตัวนี้ปี ยี่สิบ เป็น All New FORTUNER ตัว Minor Change นะฮะ หลายคนไม่รู้จัก FORTUNER รู้จักแค่ชื่อแต่ไม่ได้รู้จักรายละเอียด เดี๋ยวตรงนี้ ผมแนะนำให้ การจะซื้อ FORTUNER สักคันหนึ่งรู้ตรงนี้สักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ คือถ้าเกิดมันจะมีการแบ่งเนี่ย มันจะมีการแบ่งออกมาสองแบบ All New ที่เป็นโฉม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด All New ที่เป็นโฉม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในโฉมอย่างที่ถัดมา นั่นคือจะเป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพราะนั้นเนี่ย ไฟหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวตัดหมอก คู่หน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าก็จะเป็นตัวท็อป โปรเทคเตอร์ Daytime Running Light จะเป็นในส่วนของระบบ Bi-Beam แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยเป็น สองจุดสี่ ในรหัส สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรี เช็คระบบไฟทุกจุดฟรี รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโล และถ้าเกิดจองตอนนี้ แถมรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปี ตัวนี้นะฮะ แม็กอลลอยเนี่ยเป็นของเดิม ยางที่ติดอยู่ตอนนี้จะเป็นตัว Bridgestone ช่วงล่างทุกอย่างก็จะเป็นระบบของเดิมทั้งหมด มีการ service มีการเช็ค มีการ maintenance ตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวช่วงล่างใหม่ทั้งหมด สีรอบคัน หลังคา มีการขัดให้ก่อนที่จะส่งมอบ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดในจุดตรงไหนก็ตามแต่ที่มันอาจจะเป็นตัวเล็ก หรือว่าอาจจะเป็นตัวใหญ่ เราก็จะมีการทำตรงนี้ให้กับผู้ลูกค้าทุกท่าน เท่าเทียมกันหมด นะครับเพราะนั้นเนี่ยมาตรฐานที่เราได้มีการตั้งไว้มันผ่านเกณฑ์และเหมาะที่จะซื้อรถครอบครัวที่ปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นก่อนสิ้นปีนี้มีประกันชั้นหนึ่งแถมให้ สองหมื่น กว่าบาทอาจจะหาได้ยากแต่เราใจถึงกล้าแถมให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มีการเก็บเพิ่ม ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูดีมากฮะ ตัวนี้เนี่ยอันแถมให้อีกหนึ่งอย่างเป็นตัวพรมลาย diamond cut สีแดง และก็ระบบความปลอดภัย safety ดีมาก แอร์แบ็กเจ็ดใบ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ตรงนี้คือสิ่งที่อย่าลืมนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ที่เป็นตัว Minor Change เบาะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า เกียร์ออโต้มีโหมด Shift Up Shift Down มาให้ Paddle Shift แต่สำหรับตัว Cruise Control ไม่มี มันจะไปมีอยู่กับตัวที่เป็น สองจุดแปด หรือว่าตัว Sigma โฟร์ จอ touchscreen Navigator เชื่อมต่อบลูทูธตัว control ระบบเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า จากกุญแจก็ดีจากตัว control ก็ดีจากตัวฝาท้ายก็ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะสังเกตสำหรับตัว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ หนึ่ง นั่นคือไฟตัดหมอกคู่หน้าต้องเป็น แอล อี ดี สอง ดิสเบรกต้องมีทั้งหมดสี่ล้อ สาม เบาะไฟฟ้าคู่หน้า จำกันไว้เลยครับ จำกันแบบนี้ไว้ได้เลย จำจากผู้ชายคนนี้ที่กำลังพูดอยู่ได้เลยได้รถสวยไม่โดนหลอกลวงไม่โดนย้อมแมวและก็มั่นใจในการซื้อของจริงต้องซื้อที่ปฏิพัทธ์ออโต้ ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะตัวระบบพวกนี้ค่อนข้างที่จะ ลำบากไหมไม่ มันมาเพื่อช่วยในเรื่องของการอำนวยความสบาย ในการเก็บของก็ดี ในการใส่ของก็ดีถ้าเกิดไม่มีผู้โดยสารนั่งในตำแหน่งเบาะตอนที่สามสามารถพับเก็บได้เป็นตัวแบบเบาะแขวนจะทำให้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระสามารถที่จะบรรจุได้เยอะมากกว่าเดิม แอร์ตอนที่สองมีแอร์ตอนที่สามมีปรับระดับความแรงแอร์ได้จากตัวตอนที่สองได้เลย รวมถึงแผงพนักพิงด้านหลังแบบนี้ จะเป็นแบบตีนตุ๊กแก เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะกดประตูฝาท้ายไฟฟ้าจากในตำแหน่งตรงไหนก็ตามแต่ใช้งานได้จริงทั้งหมด รถไม่เคยมีการประสบอุบัติเหตุ รถไม่มีการทำสี เก็บความสวยงามเล็กน้อย สภาพการใช้งานมันน้อย เพราะนั้นอย่างตัวนี้นะฮะขาวมุกปี สองพันยี่สิบ อันว่ามันต้องโดนใจใครหลายๆคนที่ก่อนสิ้นปีนี้เขาต้องการมีรถ ครอบครัวใช้กันอยู่แล้วเป็นแน่แท้ เพราะฉะนั้นอย่างตัวนี้ในช่วงต้นคลิป สี่ นาทีแรก เราบอกให้กับพี่ๆได้ทราบไปแล้วว่า เหตุผลที่ต้องซื้อ Fortuner ที่ปฏิพัทธ์ออโต้มีอะไรบ้าง ขั้นตอนในการออก Fortuner คันนี้ สาม อย่าง หนึ่ง จอง สอง จัดไฟแนนซ์ สาม รับรถกลับบ้าน แค่นั้นจบไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน ถ้าเกิดอยากให้ผ่อนถูกกว่านี้ต้องมีการตั้งงบดาว แต่ถ้าเกิดไม่มีงบดาว แต่มีรถมาตีเทิร์น Fortuner คันนี้ได้หรือไม่ ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้ราคาดีกว่าที่อื่นเยอะมาก เพราะนั้นเราเน้นกันอีกทีหนึ่งในช่วง สี่ นาทีแรกมีการพูดอะไรออกไป หนึ่ง อันให้จอง Fortuner ในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เพียงแค่ร้อยเดียว สอง อันแถมประกันภัยชั้นหนึ่งของทุกธนาคารที่พี่ๆจัดไฟแนนซ์มูลค่ามากกว่า สองหมื่น กว่าบาท ฟรี สาม อันจะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกในจังหวัดที่อยู่ไกล และสำหรับพี่บางท่านอาจจะดูอยู่ในจังหวัดที่ไกล สามารถออกได้ไม่มีค่าดำเนินการแม้แต่บาทเดียวสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดและไม่สะดวกเดินทางมาทำเอกสารธุรกรรมที่ปฏิพัทธ์ออโต้ โชว์รูมเรามีการส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นที่ถึงหน้าบ้านของทุกธนาคารไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ค่ากาแฟก็ไม่มี เพราะนั้นเดี๋ยวจะให้น้ำมันเต็มถังก่อนที่จะมีการส่งมอบ โอเคไหมฮะ ถ้าเกิดโอเคกดไลค์ถ้าเกิดไม่โอเคกดหัวใจแต่รับประกันเลยว่าคันนี้ต้องมีการกดไลค์เยอะแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องถามว่าซื้อที่ไหนดีต้องที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นสนใจติดต่อมาเลยครับคันสุดท้าย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ โทรมาโดยด่วนจองตอนนี้แถมรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีและกับดอกเบี้ยดีๆ สองจุดห้าเก้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทยอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง